สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานกะมีคนโชคดีกับยายวันบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันลงให้ก่อนหวยออกอยู่เด้อค่ะ 4554 มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วค่ะ มาแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีค่ะพี่น้องค่ะ ผู้บ่โชคดีกะติดตามยายวันไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิเอามาลงให้อีก เลขหางเดียว แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่างวดบางหนึ่งหั้นเป็นงวดแรกที่เอาลงให้เนาะค่ะ ตามสูตรที่ได้สูตรเพิ่นมาค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาคำนวณให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ว่าคลิปนี้ก็ยังบ่ได้เอาลงเลขคำนวณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอเวลาคำนวณย้ำๆๆ เพื่อความแน่ใจอีกสักมื้อก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิได้เอาเลขของเลขสามหางไอ้ล่างที่มันเข้านะคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเพิ่นสิเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ลงให้ปั๊บ ยายวันก็เอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม แล้วก็ใกล้มื้อหวยออกก็ลงให้อีกทีหนึ่ง ย้านพี่น้องลืมเนาะค่ะเนาะ ลงไวลืมไวค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปชมกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำนี้เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจ หาตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขแม่นๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันประจำวันที่ 16 เดือน 6 ปี 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเนาะค่ะ เข้า 45 เลขบ่หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวเอง เป็นเจ้าที่น่าติดตามอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ งวดก่อนนี่เข้า 14 งวดอันนี้เข้า 4554 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เลขตัวใหม่มา 45 85 แล้วก็ 75 เฮาก็ตัด 45 ออกไป หรือไม่ก็ซื้อน้อยลงค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันออกไปแล้ว ก็ซื้อน้อยลง ซอบๆ ประหยัดตังค์ไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ไปเน้น 85 กับ 75 85 กับ 75 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นลงให้เร็วกะเอามาให้แบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเร็วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่นเฮ็ดเด็ดเฮ็ดดีเฮ็ดแม่น เพิ่นเอามาลงให้ ยายวันก็ขออนุญาตหยิบจับมาฝากพี่ฝากน้อง นี่อีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขออกวันพุธ ท่านนี้ก็แม่น งวดที่ผ่านมานั่นเข้า 45 งวดก่อนนั่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ให้ 45 บน แต่ว่าไปออกล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เลยเอามาฝากอีกค่ะ เลขท่านใดที่เพิ่นหวยออกแล้ว เพิ่นก็คำนวณ เพิ่นก็ลงให้เลยเป็นเลขคำนวณนี่ ลงไว เพื่อนๆ มักสิลืมไวค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นผู้ใดได้เบิ่งกะแคปไว้ เลขก็บ่หลายหางกัน คือกันค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่หลายหาง 67 78 แล้วก็ 86 บน ล่าง 38 84 แล้วก็ 43 อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะ เข้าล่าง งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดคลิปที่ผ่านมากะยายวันก็เอาลงย้อนหลังให้สามใบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของบ้านไผ่เมืองพลค่ะ บ้านไผ่เมืองพลงวดที่แล้วก็เข้า 45 เข้าคือกันค่ะ วันนี้ก็เอามาให้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขออกเมื่อวาน มื้อนี้ก็ลุ้นต่อตามกันต่องวดใหม่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องรอช้า พี่น้องเห็นพี่น้องได้เบิ่งก็แคปไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิลืมค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อ เดี๋ยวก็สิทำคลิปลงให้อีก เพื่อพี่น้องลืมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีเมื่อวานนี้ ผู้บ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่ค่ะ บ่ต้องเสียใจโดน โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ